เรามาอยู่ที่หน้างานของ ROG แล้วนะครับบูธ ROG ก็อยู่ติดกับบูธ ASUS นะครับแต่ว่าแบ่งเป็น 2 โซนเลยนะครับเพราะว่า ROG นี้ Republic of Gamers ถือว่าเป็น sub-brand ของ ASUS ที่เกี่ยวกับการทำอุปกรณ์ gaming โดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก component หรือว่าอุปกรณ์พกพาอย่างโน้ตบุ๊กนะครับแต่ว่าจะเป็นยังไงเราไปดูกันดีกว่า บูธ ROG เองก็จะอยู่ติดกับบูธ ASUS เลยนะครับแต่จะแบ่งเป็นโซนเดินเข้ามาในโซนของ ROG อย่างแรกที่เห็นเลยก็คือกำแพงตรงนี้ซึ่งมีเมนบอร์ดวางอยู่มากมายนะครับมาเจาะลึกตัวที่สำหรับ CPU Gen ใหม่ที่เปิดตัวกันไปนะครับหรือว่า AMD Ryzen นั่นเอง ตรงนี้ก็เป็น บอร์ดสำหรับ AM4 นะฮะชื่อรุ่นว่า Prime X370 Pro นะครับตัวนี้ก็มี Aura ทำ Aura Sync ได้นะครับเฟกอยู่ข้างหลัง ส่วนการรองรับ bus แรมก็อยู่ที่ 3,200 นะครับมี Safe Slot แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆเป็นมาตรฐานตามแบบฉบับของ ASUS นะครับตัวนี้ก็น่าจะเหมาะสมสำหรับทุกคนนะครับทุกการใช้งานลงมาอันนี้จะมาหน้าตาออก gaming หน่อยนะครับเพราะว่าเขามีลายคาด PCB สีแดงนะครับอย่างที่เห็นเลยดำตัดแดงตัวนี้ Prime X370-A นะครับต่างกับตัว Pro นะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องสีที่เห็นหลักๆแล้วก็จะเป็นพวกช่อง SATA ที่วางแตกต่างกันนะครับตรงสล็อตจำนวนการใส่การ์ดจออะไรอย่างนี้ก็จะไม่เหมือนกันเช่นกันนะครับส่วนตรงนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะว่ามี MOSFET Sync MOSFET มาครบถ้วนเป็นสีแดงตัดดำเช่นกันเปลี่ยนธีมทั้งบอร์ดให้คนละอารมณ์เลยนะฮะตรงมาด้านล่าง Prime B 350MA นะครับอันนี้ก็จะเป็นชิปเซ็ตที่ล่างลงมากว่าตัว X370 นะครับสำหรับคนที่งบประมาณน้อยลงมาหน่อยนะครับยังคงเป็น AM4 Ryzen 7 เหมือนกันนะครับอะไร ได้ทั้งนั้น Ryzen 5 Ryzen 7 นะครับ B350 รองรับบัสแรมสูงสุด 3,200 นะครับแล้วก็มีช่องใส่การ์ดจอ 1 ช่องเป็นบอร์ดขนาดเล็กกว่านะครับตรงนี้เป็น MATX อีกหนึ่งชิปเซ็ตนะครับ A320 นะฮะอันนี้ก็จะเป็นบอร์ด Prime A320M-K นะครับเป็นบอร์ดขนาด MATX นะฮะก็เล็กกว่ามาตรฐานใส่เคสเล็กกว่าได้นะครับซึ่งตรงนี้แล้วอย่างที่เห็นเลยก็จริงๆฟีเจอร์เขาก็รองรับสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับมี DIMM มาให้ 2 ช่องนะฮะสำหรับคนที่ไม่ใส่แรม4แถวน่าจะเพียงพอนะฮะตัวนี้ก็น่าจะเป็นบอร์ดแบบค่อนข้างประหยัดนิดนึงสำหรับคนที่ใส่ CPU AMD นะฮะ M4 ขยับขึ้นมา ตัวนี้ Prime B350 Plus นะครับก็จะเป็นบอร์ด gaming นะฮะที่ใช้ชิปเซ็ต B350 นะครับก็จะรองรับบัสแรมสูงสุดที่ 3,200 มีมาทั้งหมด 4 ช่องบอร์ดดีไซน์ก็จะเป็นแนวแดงตัดดำหรือว่าดำตัดแดงนะครับแล้วแต่จะเรียกตรงนี้ก็ค่อนข้างสวยงามดุดันไปอีกแบบหนึ่งฮะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Cooling Solution ของ ROG นะครับเน้นๆที่ M.2 ตัวนี้ว่านก่อน Extreme นะครับ Extreme ตัวนี้เป็นตระกูล Maximus ก็เป็นพวก Z270 นะครับมีบล็อกน้ำของ Bit Power ติดมาให้เลยบล็อกน้ำนี้สามารถคุมรอบการทำงานดูอัตราการไหลอะไรต่างๆได้เลยนะครับเป็นดิจิตอลละ M.2 อยู่ในช่องนี้นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำเช่นเดียวกันนะฮะ ส่วนตรงนี้บอร์ดตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวท็อปที่สุดเหมือนกันบริเวณ I/O ด้านหลังก็จะมีไฟส่องมาด้วยนะครับ สำหรับตัว Hero นะครับก็จะสามารถทำ 3D Printing ได้นะฮะมี 3D Printing Design ตรงนี้น็อตสำหรับใส่ แล้วก็เอาไปสร้างอุปกรณ์ที่มันเป็นเนี่ยอย่างเช่นแบบตัวนี้ที่เขาทำมาให้ดูนะครับก็จะเป็นพัดลมเป่า M.2 ติดตั้งลงมาในช่องนี้ได้เลยครับแล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรลงไป ตัวนี้มาในดีไซน์แปลกนิดหนึ่งนะฮะสำหรับเจ้า Apex นะครับตัวนี้ Maximus 9 Apex นะฮะอย่างที่เห็นเลยอย่างแรกตัวบอร์ดมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมเห็นไหมฮะมันจะมีการ สลักเป็นช่องมาให้มันดูสวยงามมากขึ้น ตัวนี้จะเป็นบอร์ดที่เน้นการ overclock ด้วยนะครับแล้วก็ตรง M.2 เนี่ยจะย้ายขึ้นมาเป็นแบบ DIMM 2 แทนนะฮะเพราะฉะนั้นก็เราสามารถ ถอด M.2 ตรงนี้ใส่เข้าไปก็ได้นะครับแถมมาให้ด้วยกับบอร์ดนะแล้วก็จะมีpanel สำหรับ overclock ตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่าบอร์ดตัวนี้เกิดมาสำหรับการ overclock เลย ตัวนี้จุดเด่นเลยก็คือความเล็กของเขานะครับ ชื่อรุ่นว่า Strix Z270i Gaming I ก็เป็น ITX นั่นเองนะฮะตัวนี้ M.2 แปะอยู่ตรงนี้มี Cooling Solution มาให้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังคงมี Wireless AC เหมือนเช่นเดียวกับตัว Maximus 9 Extreme ด้วย บอร์ด AMD ก็มาเช่นกันนะครับ ดีไซน์มาได้สวยงามเลยด้วย Aura Sync ตรงบริเวณนี้นะครับ อย่างที่เห็นเขาไม่ใช่ไฟ LED เม็ดๆนะ อันนี้เขาก็จะมาแบบเป็นบาร์ทำให้มันดูเนียนและหรูหรามากขึ้นด้วย ตัวนี้ B350F Gaming นะครับ ก็ จะมากับตรง Sync PCH ตรงนี้ที่มีไฟ Aura Sync นะครับ ตรงนี้ก็จะสวยงามเช่นเดียวกันเห็นไหมยังคงเป็นบาร์สมัยใหม่นี้เขาไม่ใช้ไฟ LED แบบเป็นเม็ดๆ ให้แยงตาต่อไปละ บอร์ด TUF นะฮะก็มีรุ่นใหม่มาเช่นเดียวกันสำหรับ X299 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว X299 TUF Mark 1 นะครับ ตัวนี้ที่แตกต่างกับ Mark 2 ก็จะเป็นพวก Armor ต่างๆ ตรงนี้นะครับที่ปิดมาสำหรับ Series TUF เนี่ยเขาก็จะเน้นความทนทานนะ ตัวนี้ก็มีประกันมาให้ทั้งหมด 5 ปีด้วยนะฮะลองดูหน้าตากัน อย่างที่เห็น มีพัดลมตรงช่องนี้นะครับ ตรงนี้ slot M.2 แล้วก็จะมีวางอีกหนึ่งอันแบบ vertical ตั้งขึ้นมานะครับ เพราะว่าบอร์ดเขาแน่นแล้วจริงๆ ไม่มีที่ให้เราเห็นการวางพวกเม็ด IC เลยนะครับ ก็ทำให้มันดูหรูหราสวยงามมากขึ้นด้วยนะฮะ ตรงนี้เป็นปุ่ม Mem OK นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็น ตัวแสดงสถานะหมดเลยนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรบ้างCPU DRAM VGA บูตไม่ขึ้นหรือว่าเป็น power อะไรนะฮะเหมือนตรงนี้ 8 pin 1 ช่อง 4 pin 1 ช่องนะครับ ตรงบริเวณ อันนี้อย่างที่เห็นว่าจะมีชิลสวยงามติดมากับตัวบอร์ดเลยนะครับ วัสดุหนามากบอกเลยขยับมาด้านล่างมีคำว่า The Ultimate Force แล้วก็จะเป็นช่องตรงนี้สำหรับเวลาเรา ไม่ได้ใส่การ์ดจอเราก็ปิดมันเข้าไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นบอร์ดที่ออกแบบมาได้หน้าตาลงตัวครับ สำหรับ TUF ตัวนี้นะฮะก็ยังคงมีนี่เลย VGA Card Holder หรือว่าตัวรับน้ำหนักมาด้วยนะสำหรับคนที่ต้องการใส่การ์ดจอที่มีน้ำหนักมากๆ Z270 ก็มีมาเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ Series TUF ก็ TUF Z270 Mark 1 และอีกตัวเป็น Mark 2 นะครับ Mark 1 จะมี Armor ที่อลังการกว่าอย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ ก็ยังมาในคอนเซปต์ประมาณเดิมนะฮะขยับมา Mark 2 อย่างที่เห็นนะครับ Armor จะน้อยกว่า แต่ก็เรื่องคุณภาพแล้วก็ความทนทานก็ยังคงเท่าเทียมกันอยู่ สำหรับตระกูล Prime นะครับก็ยังมี X299 เปิดตัวมาเหมือนกันนะฮะอย่างที่เห็นตรงนี้เลย X299A นะครับก็เป็นบอร์ดที่ดูหน้าตาอลังการนะอย่างที่เห็นว่าตรงนี้เขามีในส่วนของเป็นจอ OLED นะเป็นแสดงผลอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่ว่าจะเป็นอุณหภูมิหรือว่า CPU load อะไรอย่างนี้ตั้งเป็นชื่อเราก็ได้นะครับแล้วแต่ตรงนี้จะมีไฟ strip RGB มาด้วยสวยงามดีครับ บอร์ด AMD ก็มีมาสวยงามจัดเต็มเช่นกันนะครับตัวนี้ตระกูล Crosshair หลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับ Crosshair 6 Extreme นะฮะก็ยังคงมี ชุด Water Cooling สำหรับ CPU MOSFET และ M.2 มาเช่นเดิมนะครับอันนี้ก็จะเป็นของ Bit Power แต่ว่าอันนี้ขายแยกเนาะไม่มีให้มา การ์ดจอตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับที่ใช้ Sync Max Contact นะฮะยังคงเป็นชื่อ ROG Strix RX 580 อยู่นะครับสำหรับชื่อชิปเซ็ตก็น่าทราบกันอยู่แล้วว่าชิปเขาใช้ชิปอะไรตัวนี้ปกติถ้าเป็น Direct CU3 จะเป็น2 สล็อตอันนี้ Max Contact มันจะหนาขึ้นมาเป็น2สล็อตครึ่งนะครับตัวการ์ดก็มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็ตรงบริเวณหน้าสัมผัสระหว่างตัว กระดอง GPU กับตัว Heat Pipe นั้นจะเนียนมากขึ้นด้วยว่างั้นดีกว่าแต่เราก็ยังไม่เห็นนะเดี๋ยวเป็นว่าเรารอดูตัวจริงตอนรีวิวดีกว่า อันนี้เป็นจอ Curve ROG Strix XG 27 VQ นะครับ XG ก็จะเป็นจอสำหรับ AMD นะครับ FreeSync นั่นเอง มากับ refresh rate 144 Hz เทคโนโลยี Extreme Low Motion Blur นะฮะ เป็นจอขนาด 27 นิ้ว Curve 1800R นะครับ พร้อมกับมุมมอง 178 องศา เป็นจอขนาด Full HD นะครับ สำหรับตัวนี้นะฮะจะเป็น Swift PG 27 VQ นะครับ PG ก็จะเป็นของฝั่ง NVIDIA นะฮะมี NVIDIA G-Sync refresh rate 165 Hz เป็นจอกว้าง 27 นิ้ว WQHD 1800R มี Three Side Frameless แล้วก็เป็น 1 millisecond response time ด้วยนะครับ เป็น Quantum Dot ด้วยนะตัวนี้ อันนี้จะเป็น ROG Swift PG 35 VQ นะฮะ เป็นจอ 200 Hz G-Sync HDR Curve นะฮะ Resolution ที่ 3440 คูณ 1440 แล้วก็จะเป็น 512 โซน Direct LED Backlight Matrix นะครับทำให้สีสันแต่ละจุดนั้นสมจริงและชัดเจนมากขึ้น มาพร้อม NVIDIA เทคโนโลยี G-Sync ด้วย แล้วก็จะเป็น Quantum Dot Display เช่นกันครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับเคส mod นะฮะ โดยใช้อุปกรณ์ทุกอย่างเป็นของ ASUS นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเน้นเอฟเฟกต์พวกไฟ Aura Sync อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูดีกว่า ตัวนี้ ROG Strix X299E Gaming นะครับ เห็นเลยว่าหล่อเหลาจริงๆ ตรงโลโก้ ROG ตรงนี้ แล้วก็ขยับขึ้นมาตรง I/O จะเห็นว่ามีไฟเอฟเฟกต์ออร่าสวยงามเช่นกัน ตัวนี้เป็นเมาส์ ROG Pugio นะครับ จุดเด่นของเขาเลยก็คือใช้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะ มันต่างกันยังไงนะครับ ก็คือคนที่ใช้มือขวาเนี่ยอาจจะต้องชอบใช้ปุ่มฝั่งซ้าย คนที่ใช้มือซ้ายอาจจะชอบใช้ปุ่มฝั่งขวานะครับ และทีนี้เขามี solution มาให้นะฮะ ก็คือสามารถย้ายปุ่มมีสวิตช์มาให้เลยเห็นไหมฮะ แล้วก็ใส่ปุ่มกลับเข้าไปนะครับ ถ้าเราต้องการใช้ฝั่งไหน หรือไม่อยากใช้ก็ปิดมันไว้ กลัวมือลั่นก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือเราจะใช้ทั้งสองฝั่งเลยก็ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วแต่คนชอบอันนี้ รุ่นนี้ชื่อรุ่น Evolve นะฮะ อย่างที่เห็นเลยว่า Evolve ยังไงนะครับ เขาก็สามารถปรับแต่งตัวความสูงของตัวปุ่มเมาส์ได้นะฮะ อย่างแรกเลย ลองดูจำตรงนี้ไว้นะจำภาพนี้ไว้นะฮะ ถ้าต้องการจะให้ปุ่มมันอีกปุ่มหนึ่งมันต่ำกว่า เราก็งัดมันออกมานะครับ แล้วเราก็เอาอีกตัวมาเปลี่ยนอย่างนี้ วางลงไปให้ลงร่อง เป็นอันจบนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้ด้านหนึ่งจะบางกว่าละ โดยที่สามารถเปลี่ยนได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานะฮะ แผ่นรองเมาส์ Strix Edge นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นออกแบบใหม่นะครับ ให้มีความบางมากขึ้นนะ อย่างที่เห็นเลยเวลาเราพกไปไหนมาไหนม้วนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะม้วนง่ายขึ้นด้วยนะครับ ไม่เก็บยาก แล้วก็ตรงตัวขอบเนี่ยจะเป็นการสกรีนลายมาเลยนะครับ ไม่ใช่ขอบดำเหมือนแผ่นรองเมาส์ทั่วไปสำหรับอันนี้นะฮะก็จะเป็นแผ่นรองเมาส์หรือว่าเรียกว่าแผ่นปูโต้เลยก็ว่าได้นะครับ ชื่อว่า ROG Scabbard นะฮะ จะเป็นแผ่นใหญ่ full size เลยนะครับ texture ของเขาก็จะทำโดยแบรนด์ Cordura Fabric นะฮะทำให้กันน้ำแล้วก็รักษาความสะอาดได้โดยง่ายด้วย อันนี้เป็นหูฟัง Virtual 7.1 นะครับ ชื่อรุ่นว่า ROG Strix Fusion นะฮะ ก็เน้นมาด้วยเรื่องความสวยงามตรงนี้นะฮะ ที่เป็นไฟ Aura Sync นะครับ แล้วก็ยังคงมีฟองน้ำที่นุ่มมาก ๆ เลย อันนี้บอกกันเลยว่าใส่สบายแน่นอน ปรับเข้ามุมกับหูได้ด้วย เห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นบอร์ดสำหรับ AMD Threadripper นะฮะ หรือว่าบอร์ด X399 นั่นเองนะฮะ อย่างที่เห็นเลยสังเกตได้ง่ายว่า Socket CPU ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ก็จะมากับพัดลมตรงนี้ด้วยสำหรับเป่าพวก MOSFET อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มี Heat Pipe มาจากอีกฝั่งหนึ่งก็เรียกได้ง่ายว่าระบายความร้อนจาก MOSFET ทั้ง 2 ฝั่งเลย ตรงบริเวณช่องใส่การ์ดจอมี Safe Slot มาทั้งหมด 4 ช่องเลยครับ ตัวนี้เป็นบอร์ด Rampage 6 Extreme นะสำหรับบอร์ดชิปเซ็ต X299 ตัวนี้นะฮะ บอกกันเลยว่าอลังการจริงๆนะครับ ทั้งตรงบริเวณนี้ที่มีไฟเอฟเฟกต์ RGB มาอย่างสวยงามโลโก้ดวงตา ROG แล้วก็บริเวณของ I/O ก็ยังคงมีมาอีกเช่นเดียวกันนะฮะ ตรง MOSFET ด้านซ้ายด้วย ด้านหลังนะครับ ก็อย่างที่เห็นว่ามีเสาสำหรับช่องใส่เสา Wi-Fi นะครับ ตรงนี้จะเป็นมาตรฐาน 802.11 Wi-Fi AD ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนตรงบริเวณด้านล่างก็จะมีพอร์ต LAN นะฮะตรงนี้ไม่ใช่กิกะบิตนะครับ แต่ว่าจะเป็นพอร์ต LAN มาตรฐาน 10G เลย จอตัวนี้นะครับเป็น XG32VQ ของ Strix นะฮะ เป็นจอขนาด 31.5 นิ้ว Resolution WQHD นะฮะ เป็นความ curve 1800R มุมมอง 178 องศา มี refresh rate ที่ 144 Hz นะฮะ ก็ทำให้การใช้งานเล่นเกมอะไรต่างๆ นั้นเนียนมากขึ้นด้วยนะครับ รองรับเทคโนโลยี Adaptive Sync หรือว่า FreeSync นะครับ ตามแบบฉบับของ XG นั่นเอง ด้านหลังจอของฝั่ง PG หรือว่า NVIDIA นะครับ จะเห็นว่า LED เขาจะมาในรูปแบบทรงนี้ อย่างที่เห็นว่าโลโก้ ROG ตรงนี้นะครับมากับจอพวก ROG หลาย ๆ รุ่นเลยนะฮะตรงนี้เราสามารถ customize หรือว่าเปลี่ยนได้เลยนะครับเรียกง่าย ๆ มันจะมีแผ่นบังแสงมา เราก็ดึงออกแล้วเราก็เปลี่ยนลายใหม่เข้าไปตามที่เราต้องการ ROG Swift PG 27UQ นะครับ ตัวนี้เด่นยังไงนะ อย่างแรกเลย 4K นะครับ 4K แล้วไงอีก 4K แต่ว่ามากับ refresh rate ที่ 144 Hz เป็นจอแบบ HDR ด้วยเช่นเดียวกันฮะ ROG XG Station 2 ก็มาด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องสำหรับใส่การ์ดจอเอาไว้ใช้งานกับโน้ตบุ๊กเชื่อมต่อผ่านพอร์ต Thunderbolt 3 นะครับ ในนี้ก็มีฟีเจอร์พวก Aura Sync แล้วก็มีพวก Power Supply แล้วก็ระบบระบายความร้อนต่างๆ ที่ดีในตัวเลยนะฮะ โซนตรงนี้ก็เป็นเคส Concept Powered by ASUS PC นะฮะ อุปกรณ์ทุกอย่างก็จะใช้ของทาง ASUS หมดเลย แล้วก็เอามา modding เคสให้สวยงามนั่นเอง ในตัวนี้นะครับใช้บอร์ด X299E Gaming มีเอฟเฟกต์ที่สวยงาม ลงมาจะเป็นการ์ดจอจากทาง ROG Poseidon GTX 1080 Ti นะฮะซึ่งคุณสามารถใช้ระบบระบายความร้อนด้วยลมด้วย sink เดิมของเขาก็ได้ หรือว่าจะต่อชุดน้ำใส่เข้าไปก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะและจุดเด่นของเขาเห็นตรงนี้ไหมฮะ จะเป็นไฟ RGB เอฟเฟกต์สวยงามสะท้อนสะท้อนมองเข้าไปเป็นมิติ แล้วก็มีโลโก้ ROG อยู่ตรงกลาง ตัวนี้ก็จะเป็น Gaming PC นะครับ Gaming Desktop ROG GT 51 CH นะฮะ มากับ CPU Intel Core i7 7700K Chipset Z270 การ์ดจอ GTX 1080 Ti 2 Way LI แล้วก็ Storage แบบ PCIe M.2 512 GB 2 ตัว RAID 0 ครับ Mini PC Gaming Mini PC ตัวนี้ ROG G20 Ci นะครับ ก็จะมากับ Form Factor ที่ขนาด 9.5 ลิตรในปริมาตรเท่านั้นนะฮะ CPU Intel Core i7 7700 Chipset H270 มากับการ์ดจอ NVIDIA GeForce GTX 1080 นะครับ แรงเกินตัวจริงๆ ทางด้านโน้ตบุ๊ก ROG ปีนี้ก็มีการ define ใหม่เลยนะครับ โดยที่อย่างแรกโลโก้เนี่ยต่างๆ เขาจะเน้นคำว่า ROG แล้วนะครับ ไม่ใช่ ASUS ROG ต่อไปนะครับ เป็น sub-brand แยกออกมาแล้วนะฮะหลังจากนี้ ซึ่งก็จะมีการ define ชื่อรุ่นใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ คงไม่ใช่พวก 552 อะไรอย่างนี้แล้วนะครับ แต่ว่าจะใช้ชื่อเป็นชื่อเลย อย่างเช่นตัวนี้จะเป็น Strix Scar Edition นะครับ แต่ว่าจะมีรุ่นไหนบ้าง สเปคเป็นยังไง ดีไซน์ใหม่แค่ไหนไปดูกันเลยฮะ ROG Scar Edition นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กที่ออกแบบคอนเซปต์ใหม่ ดีไซน์แตกต่างจากรุ่นที่แล้วพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น pattern ตัวเครื่องที่มาในลายคาร์บอน Kevlar ด้านนะครับ แล้วก็ด้านหลัง ที่เห็นว่าเป็นการออกแบบใหม่หมดเลยโลโก้ ROG ย้ายมาอยู่บนบริเวณด้านข้าง texture เป็น brush อลูมิเนียม แล้วก็วัสดุนี้บอกกันเลยว่าดูดีมีคุณภาพมากฮะ เป็นโน้ตบุ๊ก gaming อย่างแท้จริง เพราะว่าจอของโน้ตบุ๊ก gen ใหม่จะเป็นจอแบบ 120 Hz 5 millisec นะครับ นอกจากนั้นแล้วตัวคีย์บอร์ดก็เป็น N-Key Rollover ด้วย ตัวนี้ ROG Strix Hero Edition นะครับ เหมือนจะเล็กลงมาจากตัว Sky Edition หน่อยนะฮะ ก็เรียกง่ายๆว่าคนละขนาดแล้วกันนะครับ pattern การดีไซน์ต่างๆ ยังคงคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าลายตรงนี้จะไม่เหมือนคาร์บอน Kevlar เนาะ ฟีเจอร์หลักๆ ก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ด N-Key Rollover จอ 120 Hz นะฮะ สเปคก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าเขามีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Core i7 หรือว่า GTX 10 นะครับ ไม่รู้ว่า GTX 10 ไหนบ้างนะ ด้านหลังดีไซน์เป็นประมาณนี้เลย ไม่ใช่ brush อลูมิเนียมนะครับ แต่ว่านี้จะเป็นแบบดีไซน์แบบ texture เงาๆหน่อย ตัวนี้สำหรับโน้ตบุ๊กก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์เด็ดเลยนะฮะ ก็คือ ROG Zephyrus นะครับเป็นนิยามใหม่ของ Gaming Notebook แล้วกันนะครับ ดูหนาแค่นี้ แต่ว่าการ์ดจอเขา GTX 1080 นะฮะ แล้วก็ CPU i7 7700 HQ นะฮะ เดี๋ยวลองตั้งให้ดู อย่างที่เห็นเลย Dimension ของเขาเนี่ย ความหนาอยู่ที่ 1.69 เซนติเมตรเท่านั้นนะฮะ แล้วก็น้ำหนักรวมแค่ 2.2 กิโลกรัม จอ 15.6 นิ้ว เป็น 120 เฮิรตซ์ แน่ การวาง pattern คีย์บอร์ดนี้ก็จะมาให้เหมือนกับของฝั่งตัวเดสก์ท็อปมากขึ้นนะครับ ตัวเดสก์ท็อปก็ ส่วนใหญ่การวางคีย์บอร์ดมันจะเป็นประมาณนี้ ถ้าตัวโน้ตบุ๊กจะมาขึ้นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ เหมือนว่าออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมากขึ้นละกัน touchpad ก็อยู่บริเวณด้านขวาด้วย กดง่ายกว่าแบบปกตินะ บางๆอย่างนี้อาจจะงงว่ามันระบายความร้อนไหวเหรอนะครับ จริงๆมันก็มีเทคโนโลยี ROG Active Aerodynamic System นะครับ สังเกตดูเวลาเราตั้ง เราไม่พกพาเราใช้งานจริง พับจอโผล่ออกมานะฮะ จะเห็นว่า มันมีพื้นที่ ง้างอ้าออกมาตรงนี้ให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น พอเราพับกลับเข้าไปครับ มันก็จะเป็นโน้ตบุ๊กที่บางเหมือนเดิมเห็นไหม สำหรับสาวก ROG ก็มีaccessory ต่างๆ มาให้ดูเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าเป็นพวกกระเป๋าหรือว่าเสื้ออะไรต่างๆ
หลังจากงาน Join the Republic ของ Republic of Gamers ตรงนี้นะครับ ทางสื่อมวลชนก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์แบบใกล้ชิดกับผู้บริหารทั้ง 4 คนนะฮะ ซึ่งสื่อมวลชนไทยเองก็มีคำถามที่น่าสนใจมากมายนะฮะคำถามแรกเลยก็คือ Philosophy หรือว่าปรัชญาภายใต้แบรนด์ของ ROG นะครับ ว่าทำไม ROG นี้ปีนี้ถึงได้มาเป็น อีกแบรนด์หนึ่งหรือว่าเป็น sub-brand หรือเปล่าจาก ASUS นะครับเพราะว่าจากที่เราสังเกตในงานจะไม่เห็นว่ามีคำว่า ASUS อีกต่อไปนะครับทุกโซนจะเปลี่ยนเป็น ROG หมดเลยนะฮะแล้วก็ตรงโลโก้จากตรงที่เคยเขียนว่า ASUS ตรงนี้ก็กลายเป็น ROG ล้วนๆแล้วนะฮะคำตอบของผู้บริหารก็คือคำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะฮะแต่ว่าปีนี้จริงๆแล้วแบรนด์ ASUS ก็ยังคงมีบทบาทกับ ROG อยู่นะฮะเพราะว่ายังไง ROG ก็คือ ASUS นะฮะเจ้าของเดิมแผนกเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม เพียงแค่ต้องการจะสร้างภาพลักษณ์ของ gaming ให้ติดหูติดตาของชาวเกมเมอร์มากกว่านะฮะในชื่อของ ROG ในขณะที่ ASUS เองก็ยังคงมี Product เหมือนเดิมไม่ได้แยกกันแต่อย่างใดประกันก็จะใช้เหมือนเดิม ตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ก็จะใช้เหมือนเดิม เพียงแค่ sub-brand ของ ROG นั้นจะมีผลกระทบมากขึ้นเท่านั้นเอง แต่ว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า ROG คือ ASUS นะครับไม่ได้แยกกันแต่อย่างใด
สำหรับเทคโนโลยีของ ROG ปีนี้ก็เปิดตัวมาหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ดชิปเซตใหม่ แล้วก็อุปกรณ์ gaming gear ที่บอกว่าจัดมาเต็มเหมือนกันดีไซน์ใหม่โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ จอใหม่ๆ ที่บอกกันเลยว่าเรียกง่ายๆว่าจัดมาเยอะมาก product หลากหลายประเภทเลยนะสำหรับ Republic of Gamer ยังไงต้องขอบคุณทาง ASUS ด้วยนะครับ ที่ได้สปอนเซอร์การเดินทางของทีมงาน OverclockZone มาที่งาน Computex 2017 ปีนี้นะฮะสำหรับเทปหน้าเราจะพาไปดูบูธไหนนั้น อย่าลืมติดตามชม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ